ที่ซิดนีย์อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะทุกคนคะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนเอาต้นไม้มาขายนะคะ มีต้นผักต้นดอกไม้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเอาของมาขายแบบนี้ ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ที่ตลาดแคปพารามาตาซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ ไปเดินดูกันค่ะทุกคนค่ะว่าเขามีอะไรมาขายบ้างนะคะ ของแต่ละอาทิตย์แต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ ของแต่ละอาทิตย์ที่ชาวบ้านเอามาขายก็จะแตกต่างกันนะคะ ทุกคนค่ะส่วนมากจะเป็นผักผลไม้ที่เขาปลูกเองที่บ้านนะคะ แล้วแต่เขาจะหาได้ค่ะ เขาก็จะเอามาวางขายตามถนนนะคะทุกคน ส่วนพันไม้พันดอกไม้นั้นจะมีขายแต่ช่วงหน้าร้อนนะคะ
បាច់ប្រាក់ពេកហើយដាក់អត់អស់ហើយចង់ចេញផ្កាហើយ
มาแต่ละอาทิตย์ก็จะได้ของกลับบ้านแตกต่างกันออกไปค่ะ ตามร้านขายของชำต่างๆ ตอนนี้ก็จะมีพันไม้ใหญ่ๆ ออกมาวางขายหน้าร้านแล้วนะคะ แต่ราคาก็แอบแรงใช้ได้อยู่นะคะทุกคนคะแต่ละกระถางเนี่ยราคาใช่ย่อยเลยนะคะ ช่วงจะเข้าหน้าร้อนแบบนี้ พันไม้ขายดีมากเลยนะคะ เอามาวางขายแค่อาทิตย์เดียวหมดแล้วค่ะ มาอาทิตย์ถัดไปก็จะเจออีกแบบนะคะ จะไม่ได้เจอต้นไม้แบบเดิมๆแล้วนะคะ วิแนะนำนะคะ ถ้าเจอพันไม้เราชอบให้ซื้อเลยค่ะ เพราะว่าถ้าจะมาซื้ออาทิตย์ถัดไปไม่เหลือแล้วนะคะ พันไม้พันดอกไม้วางหน้าร้านขายของชำเห็นจนชินตาค่ะทุกคน ช่วงหน้าร้อนนะคะ เป็นช่วงที่คนนิยมปลูกผักผลไม้มากเลยค่ะ พอเห็นของสวยๆงามๆก็ชื่นใจนะคะทุกคนค่ะ วิเป็นหนึ่งคนค่ะที่ชอบดูต้นไม้ ชอบปลูกผักนะคะ ถ้าให้วิเดินดูแบบนี้วิก็ชอบนะคะ อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ วิเป็นคนชอบต้นไม้ชอบดอกไม้ค่ะ แต่กำลังจะซื้อไม่ค่อยมีค่ะทุกคนค่ะ แต่ชอบเดินดูค่ะ ขอแค่วิได้เดินดูก็ชื่นใจแล้วค่ะ วิเป็นคนปลูกอะไรไม่ค่อยงามนะคะ แต่ก็ปลูกพอได้กินค่ะ แต่ไม่เคยสวย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ